และยุทธวิธีกองเรือกองบินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือระหว่างเดือนตุลาคม2567ถึงมกราคม2568รวมทั้งความพร้อมขององค์ยุทธวิธีตามขีดความสามารถการปฏิบัติการทางเรือที่แต่ละกองเรือรับผิดชอบตลอดจนการฝึกเพื่อเพิ่มเติม,ตมร่วมกับหน่วยต่างๆ ในกองทัพเรือประกอบด้วยกรมอู่ฐานเรือกรมสมภูฐานเรือกรมแพทย์ฐานอบรมในห้องเรียนขั้นการฝึกในท่าขั้นการฝึกในทะเลและขั้นสรุปผลการฝึกบของการฝึกองค์บุคคลยุทธพิธีในวันนี้เบื้องหน้าของผมคือเรือหลวงตากศิลป์ในวันนี้คือวันที่หพฤศจิกายน ถ้านับไปในวันที่6กพฤศจิกายนตีพุทธศักราช2,310เป็นวันที่สมเด็จพระเจ้าตากสินหาราชท่านได้รวบรวมกำลังคนนำกำลังทางเรือไปที่ค่ายโพสามต้นวันนี้เป็นวันสถาปนากองเรือยกคนขึ้นบกและยุทธบริการผมจะมาเล่าวกับ กำลังพลหน่วยกำลงกำลังลดหลักของกองทัพเรือจะทำให้พี่น้องวงชนชาวไทยเชื่อมั่นฝึกที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปบรรเทาสาธารณภัยปกป้องผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเพราะฉะนั้นพวกเราขอให้ทุ่มเท แรงกายแรงจใจที่มีความเกี่ยวเนื่องกับคอร์ดและออคัสสําเด็จผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเราต้องฝึกเรื่องท่เราต้องรวมใจควมมล่งกเราต้องไปร่วมกันด้วย นะครับท่านนี้ผมฝากไว้เลยชาวไทยเขาภาคภูมิใจแล้วก็เชื่อมั่นในกองทัพเรือสิ่งที่ต้องทำคือท่านต้องรักษาตรงนี้ไว้ครับการฝึกซีนความปลอดภัยท่านต้องไม่ประมาทนะครับ <S <S ผมติดตาม ชื่อมาตลอดนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจแบบนับพวกเราด้วยทุกคนวันนี้ได้กลับมาดูกองเรือพิจุการพวกเราเต็มเต็นะครับแลบพิธีการนะครับแล้วก็ขอให้พร้อมจะบอกทีความกอดภทยที่ขึ้นไว้นะครับทราบดีอยู่แล้วว่าเรามีมาตรฐานทุกทุกอย่างก็ต้องบอกไว้อย่างระมาทนะครับะงั้นถ้าเราไม่ศึกษาแล้ว จะจับตายเป็นเราไม่พร้อมนะครับมีฝากไปด้วยแม้ก็จะอยู่ในเรื่องของการที่จะนำเข้าบอร์มนให้ท uh, ุหม้อยพวกเราเตรียมกำลังบนจิกใจทีพร้อมนะครับตาดอไปด้วยเข้าใจนะครับงานฝ่ายบริการต้องใช้ความรู้ ความคิดนะครับหลับจะนอนผมเข้าใจผมผ่านมามันคือน,นอนไม่หลับนะครับเพราะคิดเรื่องงานนะรอบฝากนเสด้วยนะอันนี้เสวเขาที่ผู้จัการฐานเรือท่านมอบไว้ปีนี้เป็นปีแห่งความปลอดภัยผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านกลัวแต่ให้ท่านระลึกถึงอยู่เสมอนะครับว่าความเชื่อมั่นที่จะเกิดขึ้น นั่นคือพวกเราต้องปลอดภัยเราต้องมีขั้นตอนในการทำงานต่างๆอันนี้ยาครับพวกเราเป็นหน่วยกำลังบหลักของกองทัพเรือนะครับเราจะต้องฝึกให้มีขีดความสามารถนะครับข้อหนึ่งนะครับเราต้องพร้อม ที่จะช่วยเหลือประชาชนบรรเทาสาภัยได้เหมือนกับที่บุตซิลไปช่วยประชาชนที่น้องที่เชียงรายที่อำเภอแม่สายนะครับเราก็จะเห็นที่ความสามารถตรงนี้เราก็จะมาบอกกับกําลังคนทุกคนว่าเราต้องฝึกให้มีความพร้อมในเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2นะครับเป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของพวกเราเลยในเรื่องของการเตรียมกําลังให้พร้อมนะครับที่ ดูแลผลประโยชน์ชาติทางทะเลนะครับอันนี้เราเริ่มฝึกองค์บุคคลก็คือเหมือนกับฝึกครั้งแรกทุกคนไปฝึกองค์บุคคลร่างกายจิตใจของตัวเองของกองเรือนะครับหลังจากนั้นเราก็จะฝึกร่วมกันเป็นการฝึกร่วมของกองเรือแล้วก็ไปฝึกในระดับกองทัพเรือเราจะเห็นลำดับของการฝึกนะครับให้พร้อมให้พี่น้องชาวไทยเชื่อมั่น กับกองทัพเรือนะครับว่าเราพร้อมทุกอย่างครับแล้วก็จะมีความภาคภูมิใจไปกับกองทัพเรือครับนี่คือเป้าประสงค์หลักของหน่วยกำลังลกหลักในของกองทัพเรือนะครับและการกองคุนในการกองทุนการเงครับอันนี้ท่านผู้จัดการฐานเรือท่านก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับเรา กำลังทางเรือเราเนี่ยเรามีหน้าที่ของเราตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วของส่วนของกำลังผมก็คือการเตรียมกำลังนะครับการเตรียมกำลังทั้งองค์บุคคลองค์ยุทธวิธีให้พร้อมนะครับ